ในประเด็นเรื่องของค่าตัวทนายตั้มในการทำคดีของน้องชมพู่นะครับซึ่งก็ยังถกเถียงกันอยู่ว่าจริงๆแล้วมันมีหรือเปล่าแล้วก็จำนวนเท่าไหร่นะครับหลายคนก็บอกว่า2ล้านบ้าง3ล้านบ้างหรือว่า10ล้านบ้างนะครับแล้วก็มันมีจริงหรือเปล่านะครับซึ่งก่อนหน้านี้ทางทนายตั้มก็บอกแล้วนะครับว่าคดีนี้เขามาทำฟรีนะครับโดยไม่ได้คิดเงินแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าก็มี FC กลุ่มหนึ่งนะครับมาโวยวายนะครับว่าทางทนายตั้มเนี่ยได้เรียกรับเงินนะครับในส่วนนี้นะครับก็คงต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับสำหรับฝ่ายที่ ฝ่ายทนายตั้มก่อนนะครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยนะครับถ้าหากว่าใครที่มาโวยวายนะครับว่าทนายตั้มเนี่ยเรียกรับเงินนะครับก็อยากให้แสดงหลักฐานมาหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปเสียงหรือว่าการแชทการสนทนาอะไรต่างๆนะครับเอาออกมาแสดงกันให้ชัดเจนนะครับว่ามันมีการเรียกรับเงินจริงหรือเปล่านะครับไม่ต้องกังวลนะครับว่าส่งมาแล้วเดี๋ยวจะผิดกฎหมายเดี๋ยวถูกดำเนินคดีนะครับการที่คุณเอามาแสดงเนี่ยนะครับมันไม่เป็นความผิดตามกฎหมายหรอกนะฮะถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะครับผม สังคมเนี่ยเขาจะได้รู้ด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วทนายตั้มมีการเรียกรับเงินหรือเปล่านะครับซึ่งถ้ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ยนะครับผมว่าทนายตั้มเขาก็คงโดนสังคมตัดสินกันเอาเองนะครับผมนะฮะแล้วก็เห็นบอกว่าจะไปดำเนินคดีนะครับจะไปฟ้องศาลนะครับในส่วนนี้ผมก็อยากจะบอกว่าไม่จำเป็นนะครับต้องไปฟ้องศาลเพราะว่าทางทนายตั้มเขายินดีคืนเงินอยู่แล้วนะครับเขาก็ประกาศชัดเจนนะฮะในส่วนนี้นะครับ คือถ้าคุณจะไปฟ้องศาลเนี่ยถ้าทนายตั้มเนี่ยทวงแล้วไม่คืนเนี่ยคุณค่อยไปฟ้องศาลนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเขาบอกแล้วนะฮะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเขายินดีที่จะคืนสำหรับคนที่โอนเข้ามูลนิธินะครับโดยเข้าใจผิดว่าเป็นค่าจ้างทำคดีนะครับเขาก็ยินดีที่จะคืนนะครับแล้วก็บัญชีเขาก็แสดงมานะครับมันก็ 150,000นะครับตามที่เขาแจ้งมานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันไม่ถึงล้านนะครับแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยครับที่มาโจมตีทางทนายตั้มเนี่ยครับยังไม่มีพยานหลักฐานอะไรเลยที่จะมายืนยันนะครับว่าทางทนายตั้มเนี่ยรับเงินค่าจ้างนะครับ2ล้าน3ล้านหรือว่า10ล้านอะไรก็ตามนะครับตรงนี้ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับถ้ามีหลักฐานก็เอามาแสดงได้นะครับมันไม่เป็นความผิดตามกฎหมายแต่การที่คุณไปใส่ความนะครับว่าทางทนายตั้มรับเงินมานะครับ2ล้าน3ล้านหรือว่า10ล้านเนี่ยนะครับโดยที่คุณไม่แสดงหลักฐานเลยตรงนี้นะครับเข้าข่ายเป็นความผิดข้อหาหมิ่นประมาทได้นะครับเพราะฉะนั้นขอให้ระมัดระวังนะครับในการที่จะมากล่าวหาคนอื่นโดยที่ไม่มีพยานหลักฐานนะครับผมเชื่อว่าถ้าคุณมีหลักฐานเนี่ยเอามาแสดงได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็สังคมหรือว่าทนายตั้มเองเนี่ยเขาถ้าเขาทำจริงเนี่ยเขายอมรับอยู่แล้วนะครับแต่ว่าทุกวันเนี่ยที่มันไม่มีหลักฐานเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีหรือเปล่านะครับในส่วนนี้นะ ผมก็ยังไม่เชื่อนะครับว่ามันจะเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่ายังไม่เห็นพยานหลักฐานใดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับถ้าเรื่องจริงเอาหลักฐานมาเปิดเลยนะครับผมเชื่อว่านักข่าววิ่งไปทำข่าวอยู่แล้วนะฮะแล้วก็มันเป็นกระแสสังคมอยู่แล้วนะครับเป็นข่าวดังอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลยนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ยมันไม่เป็นความผิดตามกฎหมายอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่ไม่จริงเนี่ยนะครับคนที่กล่าวหาเนี่ยครับอาจจะถูกข้อหาหมิ่นประมาทซึ่งมีโทษจำคุกได้ครับ